มื้อนี้เฮาจิมาจัดอันดับห้านางเอกหมอลำ Top Five ในภาคอีสาน โปรดติดตามห้านางเอก Top Five ห้าคนต่อไปนี้ได้เลยครับ อันดับห้ายกให้นางเอกแต้วสุกัญญาจากคณะระเบียบวาทศิลป์ นางเอกคนนี้อยู่กับระเบียบวาทศิลป์มายาวนาน แต่ยังคงเป็นนางเอกมาตรฐานร้องม่วนรำม่วน ฝากให้ติดตามคณะระเบียบวาทศิลป์ครับ Top สี่น้องแป้งณัฐธิดาจากคณะเสียงอีสาน เป็นนางเอกจากการปั้นด้วยมือของแม่นกน้อยจากคณะเสียงอีสาน ตอนนี้สามารถช่วยแม่นกน้อยในคณะเสียงอีสานได้เต็มความสามารถ ทั้งร้องทั้งรำได้สุดฝีมืออีหลี
ลองลอยแล้วใจน้อง
Top สาม ยกให้หมอลำนางเอกเสียงสูงคณะคำผุนร่วมมิตร น้องบาสปัทมนันท์
หนุ่มเมืองดำ
นางเอกคนนี้เป็นนางเอกเป็นลูกเป็นหลานลูกหลานของชาวคณะคำผุนร่วมมิตรเอง
อกหักแล้วหัวใจอกหัก
เป็นนางเอกที่มากความสามารถที่สามารถดันคณะคำผุนร่วมมิตร กิจการในครอบครัวให้โด่งดังมาได้ภายในระยะเวลายาวนาน
ลูก
ขอให้นางเอกคนนี้โด่งดังยาวนานและก็ประสบความสำเร็จมากๆยิ่งขึ้นไป และทำให้ครอบครัวปลื้มใจในตัวของนางเอกคนนี้มาก
แห่งขึ้นแห่งเงาอกเหงาหัวใจเดนอ สายปานหักขาดบ่ลอมีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน
Top สอง ยกให้นางเอกแอนอรดี คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากนางเอกที่ชีวิตระหกระเหินมาหลายคณะตอนนี้มาจบที่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะหนุ่มโจได้ติดต่อมาเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของคณะ ถึงแม้ย้ายไปหลายคณะ แต่นางเอกแอนอรดีก็ยังทำคงหน้าที่เสียงคุณภาพให้กับแฟนๆได้ชมกัน ได้โปรดติดตามนางเอกแอนอรดีคนนี้ด้วยครับ Top หนึ่ง ยกให้นางเอกอายุน้อยที่สุดเพียง สิบสาม ปี น้องยุกิเพ็ญนภาจากคณะหมอลำนามวิหก เป็นนางเอกอายุน้อยที่ไปเริ่มต้นจากการออกรายการทีวีเพื่อเก็บประสบการณ์ ในความฝันของน้องบอกว่าอยากเป็นนางเอกหมอลำที่โด่งดัง และอยากเป็นนักแสดง ขอติดตามนางเอกหมอลำคณะนามวิหกด้วยครับ ห้า Top Five นางเอกหมอลำยอดฮิต เป็นจังไหนกันบ้าง หวังว่าคงจิถูกใจแฟนๆเพลง ทุกผู้ทุกคน โปรดติดตามเพจ LGBTQ Austria ด้วยนะครับ